รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
สามตัวมาแล้ว
9 6 1 9 6 1ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก9 6 1ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
961
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 9 9 6 9 9ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 9 9รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
สี่
4 4 8 4 4 8ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก4 4 8
โอ้ โต๊ดโต๊ดโต๊ด
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โต๊ด โต๊ด
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3 หลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
แม่น แข่งฝันอยู่ว่าแม่ถือเก้าเจ็ดหลายอยู่
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
แม่ว่า777แม่ สี่นะคะ 477นี่เนี่ย
4 7 7
สามตัวดิ
เดี๋ยวว่างไว้ยังไง
4 7 7 ฟังอีกครั้งนะคะ
ออกตัวนี้เลย
โอ
รางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่
477 จ้ะล่ะ
2 เลขที่
เนี่ย
อันเนี้ย
ออก
พอดีเลยตัวแรกเลยที่จะเจ็ดมากหน่อยเนี่ย
4 7 7
อ๋อเลย
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
แม่เนี่ยแล้ว
ไป
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวจำนวน1
แม่
ไปจบ
ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
ได้อีหาเจ็ดเจ็ดมันมีอีก
นี่902 077
ใช่
ป้าทวงเลยค่ะ
ถ้ามันเป็นเรื่องนั้นอ่ะ
ถ้ามีแต่เจ็ดเจ็ดเนี่ยเลย
077ไหม ใจอยู่อ่ะ
เอ๊ะ777
มันนั่นเนี่ย
477
จะใช้อุปกรณ์ออก
ก็
ลูกบอลนะเนี่ย
รางวัล
เนี่ยเจ็ดเจ็ดคนได้หลาย
หลักที่ 4
ป้า477 แต่ว่าได้ขายเจ็ด
077
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
โอ้ 077
นี่เลขไทยเด้อปูเด้อเก้าเจ็ดเด้อ
นะคะ ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนภาคประชาชนพนักงานบริษัทเอกชนคุณอนงพรตรีธานนท์ค่ะและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีคุณสุรพันธ์สิทธิชัยค่ะ
กี่ใบกี่ใบอ่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2ตัว
กี่ใบอ่ะ ปาติโต
ว่าง
โอ้นั่งสูงๆค่อยมานั่งสูง
ไม่ได้
ให้นั่งตามปวดขา
แม่เจ็ดเจ็ดเก้า
สีจับ
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่17มกราคมพุทธศักราช2568เลขที่ออก
สอง
สองยังบัดนี้
23
สองสาม
โอ้
เรียกรถใครนะ2 3 2 3ได้ยี่หลี
สองสาม
ไอ้แม่คู่จกแต่
รางวัลเลขท้าย2 ตัว
6 2 3
สองสาม
23ผมมาแล
2 3 เบิ้ล้
แสดง
ว
ว่าสมเกียรติ
พุทธศักราช
เออ
สาม แม่น
เว้ากันแต่ใดแต่ใด
2 3
2568
ให้แม่จก
ค่ะ
2
สอง
ให้แม่คู่จดสองให้พ่อสมจิต
3
รถคันแดงเนี่ย
จกสาม
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวรางวัลเลขท้าย
จะไม่ได้บอกแม่ 6 2 3 ไหม
623มื้อเช้านี่แม่
3 ตัวและรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไปครบแล้ว
แม่ผมว่า
ที่บอกเมื่อเช้านี่ไหม
ค่ะ ต่อไป
ออกยี่หลีเห็นป่ะ
จะทำการออกรางวัลที่
6 2 3บอกแล้ว
1 มี1 รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 6ล้านบาท
ป้าเป่าแต่ที่แรกเออโพดลง 623 เลขรถแดง
และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1มี 2รางวัลเงินรางวัล
ยังบอกคนอยู่ดิ 3
23 มาแล้วเป็นโอ้ย
รางวัลละ 100,000 บาท
ป้าเฮาบอก
เบาครับ
นั่งรอกินเขาอยู่เห็นบอกใครบอก
กันแต่ที่แรกๆคุณเนาะ
ประมาณ 3 2 แล้วครับ
ป้าคือว่าสองเลขรถที่เพิ่นให้เจิม
ครับแค่นี้ก็ดีใจ
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
เตี้ย
ครับผมแค่นี้ก็
ที่1
แม่นเลขที่ให้เจิมน่ะไม่ไปนั่นน่ะที่
ดีใจครับ
โอ้ยมาข่วงสุดท้ายผมเลย
โอ้ยเป็นยัง
โอ้ยเบากันก็เบานะแม่กู
โอ้ยเธอเจียมรถให้เพื่อนอีก
ทั้งจุ่มรถเจิมรถไอ้พ่นอยากเอาก็เอาจกไว้
นี่ก็ภาษาบอกว่าแม่คู่จับสองลูกคนสมจิตจับสามลูก
เป็นยัง ทั้งเจิมรถไอ้พ่นโอ้ย
23 สามแม่
มาแล้วจะออกอายุผมด้วยนี่23นะ
เจิมรถไอ้พ่น023เนาะ
23นะออกอายุจะของก่อน
2023
เจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะเพื่อลูกบอลหมายเลขคละกันท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วก็จะกดออกสัญญาณเพื่อ
ป้าเราบอกได้ที่แรก
โอ้ยได้ทุนมาเนาะ
ให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลลงตกลงในที่รองรับด้าน
เรียกไปมาละสองกับเจ็ด เหลือ
สองอ่ะ
หน้า
เจ็ดวันนี้
และเจ้าหน้าที่
ครับสวัสดีครับ
จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
เลขไปจกมือปิงปองนะครับ อภิสารแม่นี่
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6 ลูกแล้วท่านประธานก็จะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
ครับในแม่คู่จกสองตัวท้าย ให้พ่อสมจิตจกสามตัวบนนะครับ 23ก็มาแล้วแล้วก็เป็นตัวเลข
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ครับที่แม่คู่ครับลงไปนั่งรถให้ FC ครับ อำเภอเขาสวนกวางนะครับทะเบียนรถ 20 2023นะครับเนาะกามาเต็มๆ
กูว่าสิได้
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอความร่วมมือผู้ขายสลาก
ครับ โอ้
ตั้งแต่ตองหวัด
ไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี
คนจะแม่นห้องนั่นครับแม่คู่เอ้ย
ตั้งแต่ตองหวัดเราคนไหน
และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชค
เราบอกก็จะได้สามตัวก็จับเอาอยากได้สองตัวก็ใส่เอา
ไม่ว่ารูปแบบใด รวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ
ความขึ้นไปคนไปถามค่ายเพิ่น บอกกับผมแม่เตียงกับบอกแม่เตียงระวังตรงนี้ได้ปะ
ว่า ปีนี้คือบ่คิดว่าคือเอาแต่2 4 2 5 มันไม่เห็น 2 คือรถคือก็โลกเนาะ
น้องเดียวจะได้ลงมา
แม่ว่าอยู่คือว่าอะไร
ไป
คือ
50 ตัวนึง
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่
ได้ทุนบ่ได้ทุนนะ
25เอานี่ 21เอา
รองศาสตราจารย์ดร.
เสียดายเนาะ
ธีรณี
ซุ่มเจ้าของรถแล้วมันจะได้คัก
เจ้าของรถเพิ่นสิได้มา
อาจลากุลค่ะ
เออได้คักเนาะ
วันนี้เพิ่น
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ 1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
เดี๋ยวนี้ 24 ของรถบัส อาญาอยู่นี่บัด
จะเป็น 30
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ไม่สาสีให้ เอาไม่คู่จับลูกบอลสองพอจะตีจับสามไปขึ้นสองครั้ง
ได้อยู่
ที่ 22กันนั่นกินแล้ว
เลย 25 24 เออ 23
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลข 5ค่ะกรรมการออก
เอ้ย
โอ้ยไปซื้อกันเลยซื้อ50 ตัวนึง
รางวัลประจำหลักสิบผู้แทนกระทรวงการคลังผู้อำนวยการส่วนบริหารงานบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
กันว่าบ่ฮอดจะไปฮอดคนเด้
เอ้ยมันคือบอกคักเลย
คุณสวนีเผือกสำเนียง
โอ้ยบอกคักๆมื้อนั้นบอกแต่ซุ่มเจ้าของรถคักเลยล่ะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
เฮาก็พากันเว้าอยู่ก็บ่พากันแม่น เขาเว้าไว้อยู่ที่แล้ว24ก็ได้23
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนภาคประชาชนพนักงานบริษัทเอกชนคุณอนงพรศรีธานนท์ตรีธานนท์นะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
พ่อสอวิรุณ เด็ก วิรุณ เด็กพ่อสอ 27 32 เด็ก 27กันเลย แต่ไม่อยาก
เนี่ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
เนี่ย
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
รถคันนี้ว่าเมื่อเช้า
ได้หมายเลข
เนี่ยไม่ได้ยิน
1 กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
32
ปี
พันเอกพิเศษนพเก้าศรีบุญเรืองกรรมการบริหารสมาคมฟุตวอลเลย์แห่งประเทศไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
เรื่องใดจังได เนาะแม่เนาะ เรื่องสาก็บอกอยู่
ว่าแล้ว
ตองหวดมาบอกอยู่ว่าแม่จับลูกบอลไปเย็บ
ได้หมายเลข 2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ให้พ่อไปเย็บ แม่ผู้เย็บสองเพิ่นเย็บสาม
นายอำเภอหนองหญ้าปล้อง
เออ
ปาด
จังหวัดเพชรบุรี
เราก็บอกคักกว่านั้นเราก็เว้ากันคักอยู่เด้
คุณสุรพันธ์สิทธิชัยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
เว้ากันอยู่เด้เป็นคือบ่พากันทวนมา
ทวนอยู่ครับผมทวนอยู่
ก็ย้ำดู
ทวนอยู่แม่งมันยังเอาน้อย
แต่ว่าจะลงไว้
ได้ลง50ตัวนึง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
เสียดายเลยเด้
ได้เลขกันเนาะ
ขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน
เมาลอตเตอรี่แต่ที่แรกแล้วตั้งแต่ เนาะแม่ 23แม่สั่งแต่ที่แรกแม่แล้ว
คุณนันทพรคงกิจภากรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
สี่แม่มาสอง
เฮาถามไอ้ค่ายใส่ขันแม่ครู่ลงไปนั่งนั่นน่ะเดี๋ยวเพิ่นใส่ค่ายจักบาท
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
ทะเบียนน่ะก็อยากได้สองตัวก็ใส่เอาก็อยากได้สามตัวก็จับใส่เอาซั่นน่ะเพิ่น
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยคุณธนา
ทะเบียน 20 2032 23เนาะ
กิตยาธิคุณผู้อำนวยการกองงานนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายก
ข้างหลังออก 23ข้างบนต้องออก 25
77 ซะไปมันก็ง่าย
รัฐมนตรี จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
มันมีเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดโอ้ยไว้
เมื่อ 17ก็โอเคนะ เนาะ
โอ้ร้อย
77 97 67ตะปูเด้อ
เรียนไปขายจำ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้ามาจนได้เจ็ดเก้ามาจนได้ เจ็ดเก้ามาจนได้ กระซิบครับกระซิบนะครับปูกระซิบปูตากระซิบ7997แตกบนแตกล่างครับแตกบนแตกล่าง
รางวัล2ตัวมีจำนวน1หมายเลขได้แก่หมายเลข779 779 รางวัล 2,519 บาทค่ะ และรางวัล2หลักมีจำนวน1หมายเลขได้แก่หมายเลข
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ลูกหลานดีใจบ่อิ่มบ่พอค่ะ7997ค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ ตายมือสั่น
ฟันที่สมเด็จ